สองวิธีในการเลือกอาหารเสริมแบบที่ไม่ให้ตับทำงานหนักนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้เลือกที่เขาเขียนว่าเป็นสารสกัดทำไมผมถึงให้เลือกเป็นสารสกัด เพราะว่าร่างกายเราผมมีความเชื่อแบบนี้ ร่างกายเราเนี่ยเป็นร่างกายตามธรรมชาติ ถ้าเรากินสารเคมีเข้าไปเราไม่รู้ว่ามันไปตกค้างตรงไหน แต่ถ้าเรากินสารสกัด หรือที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า extract อะเราจะสบายใจอย่างเช่นตัวที่ผมกินอยู่เนี่ยคอลลาเจนก็เป็นสารสกัด เป็นคอลลาเจนจากปลา วิตามินก็สกัดจากพืชแบบนี้นะครับ ตัวนูซีบีที่พี่สาวผมทำเนี่ยก็เป็นสกัดจากพืชทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานบอกเลยว่าใบ cer ที่เขาสกัดมาเนี่ยเขามีใบ cer บอกเลยนะว่าไม่มีโลหะหนักผสมเนี้ยเราจะได้กินแบบสบายใจแบบนี้เราจะได้แบบมั่นใจเลยว่าเฮ้ยเรากินแล้วนะเราจะไม่ได้โลหะหนักผสมไปด้วยนะครับ อันที่สองนะครับแนะนำว่าให้ดูที่มันเป็นมาตรฐานเป็นออร์แกนิก ผมว่านะตอนนี้อาจจะมีแค่บางยี่ห้อนะครับ ซึ่งผมหาไม่ค่อยได้ ผมก็เลยเลือกให้พี่สาวผมที่เป็นเภสัชเนี่ยเขานำเข้าแล้วก็มาประกอบนะครับที่โรงงานประเทศไทยนะครับกลายเป็นอาหารเสริมใครอยากสนใจก็พิมพ์คำว่าวิตามินแล้วก็ไปดูได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเรามั่นใจอย่างเช่นมียี่ห้อกอไก่บอกว่าของเขาเป็นสารสกัดแล้วเป็นออร์แกนิกด้วยกินได้เลยครับถ้าเขาแบบเคลมของเขาเลยนะว่าของเขาเป็นเนี่ยส่วนผมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้อไหนเป็นออร์แกนิกแล้วเป็นสารสกัด ผมก็เลยใช้วิธีการอ่ะวิตามินไหนที่ผมกินเองแล้วผมใช้ในคลินิกด้วย ผมก็ให้พี่สาวผมผลิตให้นะครับใครสนใจก็พิมพ์วิตามินแล้วก็ไปดูแล้วกัน จะได้ความรู้แบบนี้จะได้สบายใจว่าจะได้ไม่มีโลหะหนัก ไม่มีสารเคมีสังเคราะห์เนี่ยไปตกค้างที่ตับที่ไตกินสบายใจแบบนี้เป็นต้นนะครับ